ขึ้นไปเรื่อยๆ
พี่น้องป้องปายวันนี้ยายตุ้มจะไปหาเห็ดอีกแล้วนะคะ กับยาย
ไม่ใช่ตู
บังออนนะคะ มาเลาะดูเนาะว่าจะมีเห็ดหรือเปล่า อ้าวเด็กน้อยจะไปด้วยเหรอ จะไปไหนครับ นี่นี่เห็ดอยู่ตรงนี้ เห็ดอยู่ตรงนี้ครับ นี่ไง ดอกสวยๆเลยยาย ฮันดีโปฮันดี ใบไม้มันหลายพ้นเนาะยายเนาะ เอาเก็บบัดนี้ นี่จักดอกว้าวนี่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  งามนะสองดอกนี่
โอ้ยาวขนาด
ยาวขนาดมันขึ้นใบไม้เนาะ มันขึ้นให้วิทย์นะเนาะเอ๊ะเอ๊ะหวายปักแอว
มันแบบนี้หัว
เมื่อวานบ่มีได้ซองเบิงเพิ่งขึ้นมื้อนี้แหละ
ตัดเอาเลยนี่
อืม
ตะกร้าเอามาเลยตะกร้า
ยังบ่ได้ใส่ใบไม้ ห่อ
ในสปอร์มันอยู่ตรงนี้เลย
ปีก่อนงูสองสามปีก่อนก็ออกได้ตรงนี้ ตัวใดขี้ดินโบราณเขาก็คูดคูดเอาละยายอันนี้คูดคูดเอา อันเซฟมันจะตัดทิมเบิด <laughs> อันนี้คูดคูดเอาละ น่ะสิออกไก่ยังเฮ็ดยามมันอยากออก ไปหาสามสองป่าสามป่าก็บ่มีเลย บัดสิออกแล้วมาออกใน ข้างเฮือนเจ้าของนี่เนาะเอา เอา ตัดตีนมันยาย
ออกเต็กดิเนาะ
เออฮันดีจักดอกสิบบ่ฮอดบ่
หลายเลย
ลองเปิดเบิ่งอีกบ่ดูนั่นเห็นบ่ ได้ในหน้าเฮือนเจ้าของได้ในพี่น้อง นี่ตรงนี้อีกเด็กจะเก็บไหมเอาเลยสองดอกอ่ะ ดึงเอาเลยครับ อ่ะดึงเอาเลยครับ อืม
โอ้ดู
อืม ขอดูหน่อยครับอ้าวหัวหลุดเหรอ ไหนมันเคยออกไงหม่องนี่นะ ส่องคู่มือแต่ว่าส่องซื่อๆแต่บ่ได้มาเปิดใบตองอืม เดี๋ยวพี่น้อง
อืม มันที่มีหมู่มันอยู่ตามไป
เดี๋ยวมีมี เดี๋ยว
ใช่
พี่น้องบัดสิออก
ใบไม้นา
ไปนะ บัดสิออกเฮ้ย ออกอยู่นี่หน้าเฮือนเจ้าของนี่ล่ะนี่นี่ อืม อืมมุงนี่ เก็บแบบนี้ ดอกใดยังบ่อันน่ะสิเอาไว้อีกบ่ายๆจังสิเก็บพี่น้องมันอยู่ในหน้าเฮือน <laughs> อันตรอันตรายไม่มี <laughs> ดอกนี้เก็บซะโอ้นี่เด้ลูกเพิ่นก็มีข้างๆนี่เอาเก็บเอาตัดเก็บเอาแต่แม่เพิ่นบ่ลูกเพิ่นเอาไว้ก่อนเนาะอืมโหขาขายาวเพราะว่าใบตองหนาเพื่อสิขึ้นให้มันพ้นใบตองเนาะยายเนาะเบิ่งขามันเฮ้ยเดี๋ยวสิไปหาในป่าก่อนพี่น้องแล้วจังสิกลับมาเก็บให้เพิ่นบานอีกจักน้อยใส่ว่าแล้วมันเคยออกไงนี่หมุ่งนี้มันเคยออกฮันดิเมื่อวานนี่ก็ส่องอยู่ก็บ่เห็นมันอยู่ใต้ใบตองฮันดิอืมเดตรงนี้อีกพี่น้องนี่นี่สิให้เบิ่งนี่คือบ้านของเรานะคะนี่คือบ้านของเรานะคะ <laughs> ออกอยู่หน้าบ้านเลยพี่น้องเอ้ยกำลังเป็นจุมปุ้ยจุมปุ้ยเดี๋ยวจะไปหาในป่าก่อนวันนี้เราจะกลับมาเก็บให้เพื่อนบานกว่านี้จักน้อยดอกใหญ่ๆอันนี้เอาซะเนาะนี่แมงกินเพื่อนละเอาตีนมานี่เอาเนาะแมงกินหัวมันโอ้นี่ก็สามดอกพี่น้องนี่พี่น้องเก็บเห็ดหน้าบ้านอีกประมาณยี่สิบกว่าดอกยังไม่เก็บมันยังตุมๆอยู่เดี๋ยวเข้าป่าก่อนกลับมาบ่ายๆจะมาเก็บค่ะดอกงามงามมาดูอีกตรงหนึ่งใต้ใต้แท้งประปาค่ะพี่น้องมันก็เคยออกนะคะออกเป็นฝูงเลยปีนี้ได้วันละดอก <laughs> เก็บสองสามวันแล้วเมื่อวานก็ได้ดอกหนึ่งวันก่อนก็ได้ดอกหนึ่งไหนคะเท่าแล้ว
นี่ไหมต้นตู
อ๋อนี่ไงก็เอาแถวนี้แหละวันก่อนก็ได้หนึ่งดอกโอ้เท่าแล้วเหรอ <laughs> เท่าแล้วเท่าแล้วโอ้โหขายาวมากเลยนี่ไงมีน้องเพื่อนอยู่ดอกหนึ่ง <laughs> อืมเปอร์ อ้าวหัวมันก็เหลือ หอยกิน ขายาวๆเอาข้างคอกงัวนี่ดอกหนึ่ง ญาติหอย <laughs> นี่ ดอกหนึ่ง <laughs> ข้างคอกงัวนี่พี่น้องนี่ <laughs> บัดสิออก เมื่อวานนี่ก็ได้ดอกหนึ่ง บ่มีหมูติ มึงหนูยายหมูมันบ่มีบ่ มันเคยออกนะในโพนในหยัง ดอกหนึ่งดอกหนึ่งโอ้ยคือมึงละดอก ปอขายาว เห็นเห็ดดินหนึ่งดอกขี้ปากแมงสองดอก แม่กับลูกเห็ดดิน เห็ดดินดอกงามๆเลยจ้า นี่ สวย สวยสวยสวย อืมใส่กระตาน้อยนี่ละ เห็ดอะไรเนาะ เห็ดพี่เบื่อ เห็ดดิน สวย ดอกน้อยหนึ่ง เห็ดดินสวยๆ เห็ดดินพี่น้อง หนึ่งดอกสวยๆ เจอแล้วเจอแล้วหนึ่งดอก อืมขายาวๆเลย คือมีดอกเดียว หมู่ไปใส่ เอาเอามาเด้อมาเด้อ หมู่เอ้ยมาเด้อ แน่ เออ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 เดี๋ยวให้มาเอาตรงนี้ก่อน ปาดพี่น้องเจอแล้วบัดนี้โอ้ยโอ้สองหมู่ ผู้หมู่หนึ่ง ว้าว ว้าวว้าวว้าวมายายยายมาเก็บ
เพื่อตามล้างผม
เออเขาจะกันเลาะไปเลาะมาคือเฮานี่แหละ เอาเก็บบัดนี้เฮายาย บื้ย
เราต้องเสียขามัน
ตัวใดดึงได้ก็ดึงเอาเลยแล้วนี่
เนาะ
อืม
ดึงเอาโลดนะ
ดึงเอาโลดนะ
ต้องเสียขา
โอ้เพิ่นแน่นได้ยายเอ้ย เอาเอาเอามีดจิ้มจิ้มมาค่ะเอามีดจิ้มจิ้มให้
ดินเสีย
เสียเนี่ยล่ะตัวใดคิดดีดหลายก็ได้ บื้ยโซกโซกโซกมานมานมาละ อืมอืมโอ้ดอกเสียหายเลย แสดงว่ามันขึ้นใหม่เนาะ
อืม
มีคนมาเอาไปแล้วใช่ไหม
มัน มี จะเอาก่อนว่า
ร่องรอยใช่ไหม ร่องรอยเหรออ่ะ
เห็นตามเห็น
อืม อันนี้มันก็ขึ้นใหม่ไงวันต่อวันอยู่แล้วเห็ดนะ
จะขวัด
ดอกสวยเนาะฝนไม่ตกใครเนี่ย
ฝนตกห่ำเด้
ตกหำละมัน
มันเน่าไว้คันตก
อืมดอกมันก็สวย อืม อืม คนบอก
เสียงควาย ก็จะมาเลี้ยงควาย
คนเลี้ยงควายบอก จะปากจะปาก อันนี้สองดอกอันนั้นเอาละแม่
พอละพอละ
เอามีดเอามีด มีดมีด เอาไว้ให้เป็นเสื้อเนี่ยไปไปไปเอา
เอา
กำลังสว่าเดน้ำเขาเจ้าทิ่มไว้ <laughs> น้ำเฮานี่เนาะ โอ้
นี่ก็ก็จะว่า สู้เฮ็ดหยัง นำเอาเนาะ
งามงาม นี่งามงาม
อืม
งาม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  ปลายุง เก็บก็เด้อพี่น้องเด้อเก็บซอยยายก่อน เก็บสวยกัน โอ้ยเพิ่นไม่ได้ขึ้นง่ายๆเด้อนี่ งามงามงาม โอ้ย ถ้าเพิ่นมาเลี้ยงควายทั้งนี้เพิ่นก็สิโชคดีแล้วเนาะ
อืม เอาอย่างมาส่องเบิ่ง
เออ เลี้ยงควายผัดอะยะอยู่กับเก็บแหละเนาะ เก็บทีเดียวสามสี่ดอกมาเลยยาย โอ้ย เต็มกระตาน้อยแล้วบัดนี้
มันหันว่าเอ้าเจ้าไปเฮ็ดหยัง
เอาเป็นยังกระตาบ่ เพราะว่าเต็มกระตาน้อยนี่ก็มาแล้วเฮ้ยเนาะว่าดีสิเต็มละเด้ ม่งเก่าเขาเอาไปกายนี่แล้วนี่ยาย
เออนะแถวนี้นะ
เออมันเป็นกระทามเนี่ยเนาะ กระเทิบกระทามเนี่ยดอกนั่นก็เอาแน่นะ นอนเอ็งแม่งนะเออ ไม่ยังไปขูดดอกเอาซะก่อนฮันเด้ดอกนึง เดี๋ยวเอาบ่หมดนั่นบักงามนึงฮันเนี่ย เออ เอานั่นพี่น้องครึ่งกระตาแล้ว มีแต่ดอกงามๆใหญ่ๆโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะน้ำน้ำดึงเสื้อเฮาน้ำดึงเสื้อเฮา เอาเอานี่นี่นี่ บอ นี่นี่คุณนะ โอ้ผมมีแต่ดอกใหญ่ๆเอา เอาเอาเอา เก็บเก็บเก็บ บ่ตัดตีนหรือบ่
ตัด
ว้าวนำคนเลี้ยงควายบ่
บ่เอามาเอาสิสู้เฮ็ดหยังเถอะวะ
เอาน้ำแน่บ่
มาเล่นนำกัน
อันตีนมันเนี่ยยายดอกมันง่าย ตีนมันขี้ดินหลาย โอ้ยดอกงามๆโมนี่
ดอกหั่นเอาเนาะ
หม่องเฮาเอาไปกายนี่แล้วนี่ข้าม
เออกระมงเขาเอาหั่น
ข้ามคลองมานะ
อืม
นี่นี่ตรงนี้อีกนี่ นี่นี่ยาย
นั่นเฮาเลยไปหั่นเอาปีกาย
ยายนี่ ยายนี่ สองดอก มุงนี่เด้ ฮันเด้สาม เอา
คำเฮาย่างเลาะมง
เอา
นาลุงโนดหั่นนะ เฮาย่างเลาะตามคลองข้ามมานี้เนาะ
นั่น อุ้ยดอกงามขาวสวยอยู่ปิกมือนี่ นี่คืออะไร นี่คืออะไร นี่คืออะไรเอาเก็บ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  โอ้เพิ่นขึ้นยากอยู่เด้อ นี่ดิคือหมูเอาเบิด เปิดเบิ่งนี้ค่ะมันมีลูกมัน บ้าเอามือเปิดพอเจองูกระบะซะแล้วเนาะ
เออ
ป้าดพี่น้องมันยังอันนี้ ป้า
แต่ให้หลายกว่า
โอ้โอ้ อืม มันคือเห็ดปวก
โอ้ ยังก็ได้
ขาวอุสุอุซุย งามเอาพี่น้องมา เก็บเห็ดกับยายตุ้มเด้อมื้อนี้เด้อ
ฝนมันตกมา
มานขนาดเอ้ย
มา
ซื้อหวยกระถึกได้งวดนี้
ทึก
ถึกหักขาดทุน
สามศูนย์คอยจะว่าโอ้ยยายตุ้มทึกเลขอยู่บ่
อืม สามศูนย์หั่นล่ะ ถึกนะ เด็กนายกพิธา
เออ
มันหักขาดทุน <laughs> ซื้อเลขยายมูลดิหลาย
คืออย่างอื่นหมดเนาะ
โอ้มันมันตรงกันหลายตัวโพดเนาะทั้งบ้านเลขที่ทั้งอายุแล้วเนาะ
คือคอยได้ยิน คือคอยได้ยินว่าบ้าป้ายทะเบียนรถยายตุ้มบ่นั่น
บอเอา เลขพิธาเนี่ยศูนย์
ยายหันซื้อศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์
อืม
โอ้ย
เอา
อย่างเลย
เอายายเนี่ยมาเก็บตัวนี้ให้มันหมดก่อนนี่
สามศูนย์นี่ก็บ่ว่า เอาแต่กาแล้วเรียนขึ้นไปซื้อเลขก่อนนะวะ
ใส่เต็มเลยพี่น้องกระตาน้อยก้อยใจยายตุ้มเต็มแล้วหมานหมานหมาน วันนี้วันที่เท่าไหร่นะสิบแปด เฮ้ยสิบเก้ากรกฎาคมสองพันร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดปวกหมานหมานหมาน อีกฝูงหนึ่งใกล้ๆกันหันหลังมา ก็เป็นเห็ดปวกฝูงนี้ เพิ่นขาวเพิ่นงามเนาะบืออู้อู้อู้ ฝนบ่ตกเพิ่นละบ่เปื่อยอืม อืม อืม อืม
ทิ้งก็เฮา
ยุงก็กัดหน้า กัดหู ถ้ายากันยุงหลายก็แพ้ แพ้ยากันยุงพี่น้องเอ้ย บ่ต้องตัดตีนดอกยุงกัด เอาเมื่อตัดดูเฮือนพุ่นละ ตีนเพิ่น ยายขวัดอีกนะยายหามันมี ฮันดิ โอ้ย ฮันดิ ฮันดิ อืม ฮันดิ เอา อืมเต็มแล้วพี่น้อง อ่ะขอปิดคลิปเด้อบัดนี้ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะหมานหมานหมานโชคคุณเด้อหมานขนาดค่ะพี่น้องมื้อนี้ เต็มกระตาน้อยก้อยใจของยายตุ้มเลยนะคะ ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ